นี่เลยไปไปเอาไปใส่สต็อกของเรา ไปใส่แต่งตัวแบบปั๊มนมอ่ะ แต่งตัวแบบปั๊มนมอะค่ะ
ใช้กางเกงอะไร
ฮะ
ใช้กางเกงอะไร
กางเกงของ Lady Gaga นะคะ ที่ใส่ประจำ
ปิดให้สนิทนะ
สนิทเลยสนิทสนิทโป๊ะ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 ตึ๊บมา แฝดของแม่นี่แล้วแม่ก็จะมันจะเสียไหมพี่พี่ บอกแม่สิโอ้ยอ๋ออันเนี้ยไอโมเน่มันต้องกินหมดแน่เลยอะถุงเนี้ยน้องโซ แม่จะให้ไม่ให้เจแย่งหนู ได้ไหมเดี๋ยวเอาต้องเอาน้ำแข็งมาอีกเหรอ
เดี๋ยวทำให้ เดี๋ยวทำต่อให้
โอเค ตอนนี้ลังที่เอามาเนี่ยไม่พอแล้วนะ ตอนนี้กำลังขอให้เขาเอาลังมาให้ใหม่ไม่แต่เขาบอกที่นี่ไม่รู้ว่าจะมีหรือเปล่าลังแบบเนี้ยประเทศไทยมีอย่างเดียวหรอ
<laughs> มี
ก็เขาบอกว่า
มีแต่หมายถึงว่าอันนี้บนเกาะบนเกาะมันแค่แบบหายากก็อยู่บน
อ๋อ อ๋อ Little Friday